ข่าวด่วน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  ข่าวด่วนข่าวด่วน ข่าวด่วน อีเลียโนมันมักปัญญา เขาหู้เบิดทุกคนแล้ว มีข่าวใหม่กว่านี้อีกเดี๋ยวนี้มีผู้สาวนักเรียนมาพักอยู่โรงเรียนบ้านเฮา กูไปเห็นมาแล้วงามเมียงกูสิพาไปเบิ่งอีหลีติพัดอีหลีสั่งกับไปก็ไปไปไป
อี ทางทำไมครูค่ะ แบบนี้ไม่เข้ากับหน้าตาพวกเราเลย
ดูสิ
กบทั้งกบทั้งเขียดทั้งแย้เต้นขยงขยงไปหมดเลยอ่ะอีน่าขยะแขยง
ได้แรงมีได้แรงผู้สาวกรุงเทพมาแล้ว
อุ๊ยเธอมีผู้บ่าวบ้านนอกด้วยบ้านนอก
มันนอก เออันนี้ติพัดผู้สาวกรุงเทพกูว่ามันผู้สาวรอเคียนบ่ได้มีเท่านี้มีหลายกว่านี้อีก
เอาแหลมปัญญาไปใส่
จักกูก็บ่เห็นพัดมึงเห็นบ่มันไปบ่แม่นมันไปน้ำผู้สาวกรุงเทพที่เหลือติ
บ้ามันคือบ่มาเอิ่นกู
บักจอมึงเห็นบักปัญญาบ่ บ่เป็นน้องผู้สาวกรุงเทพกูได้บ่ มึงอย่าให้กูเห็นเด้อมื้อนี้มึงคอขาดแท้ นี่พวกเธอว่าโรงเรียนนี้น่าอยู่ไหม
น่าอยู่สิ มีแต่คนน่ารัก โดยเฉพาะปัญญา
ใช่ใช่ใช่ฉันแอบปิ๊งผู้ชายคนหนึ่งไว้แล้วแหละ คนสีค้ำๆอ่ะ ปัญญาช่วยเป็นพ่อสื่อให้ด้วยนะ
ได้เลยครับ
นี่ปัญญามีแฟนหรือยัง
บ่ครับ
แล้วมีคนที่ถูกใจไหม
เริ่มสิมีแล้วล่ะครับ ใครล่ะ
บักปัญญา มึงมาอีหยังอยู่นี่ มึงฮู้บ่ว่ากูนำหามึงอ้อมบ้านอยู่
ใครเหรอปัญญา
หมู่ครับ
หมู่หาจะแตกตีกูเป็นแฟนมึงคัก
นี่แฟนปัญญาเหรอ
มีแฟนแล้วก็ไม่บอก บ่แม่นครับบ่แม่นครับ แฟนผมบ่ผู้ให้ปานนั้นหรอกครับ
บักปัญญา แม่มึงบอกให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้ไปเบิ่งควาย
จังซั่นมื้ออื่นไปพ้อกันอยู่วัดเด้อครับ
โอเคนะปัญญา พรุ่งนี้เราเจอกันนะตัวเอง
ครับครับ มื้ออื่นเฮาพ้อกันครับ
หนึ่งหนึ่ง บักปัญญาคือมีแต่ผู้สาวงามๆแท้ กูสิเฮ็ดจั่งใดก็สิชนะมันได้
มึงบ่ต้องกลุ้มใจ กูมีทางออกให้มึงได้ มึงไปหาหลวงพ่ออยู่วัด เดี๋ยวกูพาไปขอของดีนำเพิ่น
อีหลีติ
คันมึงบ่ได้ด้วยเล่ห์ก็ได้ด้วยกล คันมึงบ่ได้ด้วยมนต์ก็ได้ด้วยคาถา
ป่ะเฮาไปปะ
น้อย ในฐานะข่อยเป็นเจ้าอาวาส เจ้าต้องฟังความข่อยเบิดซุอย่าง คันมีคนมาถามหาของดี เจ้าก็ต้องว่าของของข่อยดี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 หลาย
อิหยังพ่อดีอะนะครับ
ก็ยังว่าบอกให้ว่าดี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 
หลวงพ่อครับ คนมาแล้วครับ
ใส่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 เดี๋ยวก่อนหาคนนั่งจะไปก่อน ไปใส่มาน้อยโยมเอ้ย
ก็มีแนวมารบกวนอาจารย์นั่นล่ะครับ ผมมักผู้สาวแต่ว่าผมบ่กล้าเว้าผมเลยสิมาขอของดีนำอาจารย์นั่นล่ะครับ
หลวงพ่อมีของดีคือว่าให้เพิ่นโลด โอ้คันอยากได้ของดีก็ไปเอานำกำนันตุ๋ยพูน
อิหยังก็ครับว่าหั่น
หลวงพ่อเว้าเล่นซื่อๆดอกวันนี้มานี่หลวงพ่อสิเป่าหัวให้ กะลาของเล่นสาว เอาให้มันแล่นนำมือละ20คนก็ได้ สมัยนี้ผู้ชายหน่อยมีหญิงหลาย
คันจั่งซั้นผมก็สิขอลาก่อนนะครับ
อาจารย์มีของดีดีติโอ้ยอาจารย์ก็บอกเศร้าๆไปเพิ่นซื่อๆนี่ละอาจารย์บ่มีอีหยังดอก
โอ้อาจารย์ต้มกันคักๆตัวนี้
ปัญญา นับแต่ไทยกรุงเทพมา เจ้าทำตัวออกห่างข่อย เจ้าคิดจังใดกับไทยกรุงเทพ
บ่คิดจังได้ซื่อๆอยู่
บ่แม่นดอก หัวใจข่อยบ่ได้เสริมใยเหล็กเด้ ความอดทนมันมีขีดจำกัดเด้
นี่เธอ อีกหน่อยเราก็จะได้กลับบ้านแล้ว ฉันอยากเจอปัญญาจังเลย
เราจะทำยังไงดีเนี่ย ได้มาอยู่ที่นี่ ฉันไม่อยากจะกลับบ้านเลย
ทำยังไงถึงจะได้เจอปัญญานะ ก็ไปเรียกนายจอบมาสิ พวกเรานั่นไงจอบมาแล้ว ไหนไหนไหน จอบมานี่
จบนี่สิ
จอบช่วยไปเรียกปัญญามาให้เราหน่อยสิ
นี่เลยป่ะครับ
จ้ะ
ปัญญาปัญญามีคนอยากพบมึงด่วน ไปไปไป มาโลดกูสิพาไป ไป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 
ลาก่อนนะ โอกาสหน้าเราจะมาใหม่
อ้าวแล้วปัญญาไปไหนล่ะ ปัญญาพวกเราจะกลับกรุงเทพแล้ว ปัญญาอยากไปเรียนที่กรุงเทพกับพวกเราไหม
อยากไปอยู่ครับ
ไปบ่ได้ ปัญญาตอนนี้เจ้าสิไปเรียนไสบ่ได้ เดี๋ยวนี้โรงเรียนเฮาเป็นโรงเรียนขนาดกลางคันเจ้าย้ายออกไปโรงเรียนเฮาสิกลายเป็นโรงเรียนขนาดเล็กทันที เจ้าสิย้ายไปเฮ็ดหยัง ครูสอนก็ดี กีฬาก็เก่ง เจ้าบ่อยากติดทีมชาติติ
ว่าไงปัญญา
ผมคิดเบิ่งแล้วผมสิไปบ่ได้บ่ครับยามงานเฮ็ดดีผมย้านมันละเอียดขาดขาครับ
งั้นพวกเรากลับก่อนนะ